วันนี้เราจะบินไปอุดรนะฮะไหว้พระที่คำชะโนดนะฮะ
มาอุดรถึงอุดรต้องกินร้านนี้ ทุกที่เต็มอ่ะ ถ้าไม่มีโต๊ะอ่ะ ต้องรอคิวอ่ะ
วังของพญานาคก็เปรียบเสมือนบ้านของพญานาคใช่ไหม่
ใช่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช
แล้วเมืองลับเลเมืองลับแล
ลับแล
เมืองลับแลอยู่ที่ไหนจ๊ะ
แล้วเขาบอกว่าอยู่ในนี้แหละแล้ว
มึงไม่ได้ต่อเขาเลย
ต่อได้
นี่สามพันเก้านี่ไงหมื่นโอ้โหหมื่นหกมั้งเนี่ยน้องคนสวยจ้า
ต่อได้ ก็ถูกอยู่นะ
พี่คนสวยครับ ช่วยซื้อหน่อยนะครับ
ช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะนี่เหลือสองชุดสุดท้ายแล้วจ้า
ใช่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
Good morning ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ตอนนี้เป็น หกโมงหกโมงสามสิบ
หกโมงนะฮะเมื่อเช้าคือตอนแรกกะว่าจะเปิดในรถนะฮะแต่วุ่นวายเหลือเกินนะฮะไอตีไอตีก็ขับไป
อันนี้บอกไว้ก่อนนะ นี่ไม่ใช่รอยดูดฉันนะ ฉันไม่ได้ดูดนะ
เออที่ก็แอคว่าเป็นรอยดูสิ เราไปผิดทางตอนแรกเกือบไปสุวรรณภูมิตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองนะฮะวันนี้เราจะบินไปอุดรนะฮะ
ฉันไม่ได้ดูดนะ จะบี้อยากจะไปไหว้
อยากจะไปทำบุญไปไหว้
คำชะโนด
คำไหว้ไหว้พระที่คำชะโนดนะฮะ
เป่าเป้พอจะไปไหว้พระที่คำชะโนดเป่าเป้เป็นไข้เลย มีไข้
อืม
แต่ด้วยแรงที่บี้อยากไป
อ่าฮะ
ตั้งโต๊ะ ไว้ เอ่อ ตั้งโต๊ะบูชาไว้จ้างนางรำไว้
ใช่แล้วก็มี ให้นางรำรำด้วย
ส่วนดิฉันก็จะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ
มึงเคยไปคำชะโนดปะ
เคยไปครั้งหนึ่ง
เฮ้ยกูไม่เคยไป เป็นยังไงวะ
ดีมาก
ตีกูบอกแล้วไงว่าอย่า
เดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดหรอกว่า จริงๆอ่ะ
จริงๆ
君の虜になってしまえばきっとこの
ท้องฟ้าสวยชอบว่าสวยดีอะ
เฮ้ยหน้ามา
น่ารักไหมอย่าแซวผมหน้าม้าหนูเออเด้อเออเออ เออเด้อ ผ้าที่สวยจังเลยผ้าที่สวยจังเลยหน้าสวยจังเลยอ่ะรักจัง ทำไมกูอ้วนขึ้นอ่ะ เพราะเราเป็นสองคนสุดท้ายที่ขึ้นเครื่อง กี่องศานะเจ๊
ตอนนี้เราอยู่ที่อุดร
สิบแปดอ่ะ
แล้วนะ สิบแปดองศา
กี่องศาไม่เท่าไหร่อ่ะ
อย่างหนาว เรา
มึงยังไม่ถึงไหนมึงอัดคลิปเยอะมาก
เครื่องเพิ่งลงเครื่องเพิ่งลง
รำคาญมาก
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาให้ดูยาวๆแล้วโอ้โหหนาวมาก
อันนี้มันก็ยาวไป หนาวอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเธอมีเราเราจะกอดเธอให้แน่นที่สุด
เธอ ฉันเหมือนคนมาขอแฟนเป็นแฟนคลับมาขอเธอถ่ายรูปอยู่นี่เลิกถ่ายได้แล้วป๋า
ไม่ถ่ายไม่ใช่
อย่าอายเขา
จะถ่าย นี่คือ vlog นะ
vlog คืออะไร
vlog อาหารเช้าอะไรเนี่ยเก้าโมงบ้าหรือเปล่า
ต้องกินมาอุดรถึงอุดรต้องกินร้านนี้
ร้านชื่ออะไรจ๊ะ
เจ๊ไก่
แต่แ
ส้มตำเจ๊ไก่ เรามาคนแรก รู้แบบว่านี่เป็นครั้งแรกที่กินมา เราเป็นคนแรกโต๊ะแรกของที่นี่ปกติถ้ามากลางวันหรือมา
เต็มอ่ะ
ทุกที่เต็มอ่ะ ถ้าไม่มีโต๊ะอ่ะต้องรอคิวอ่ะ แล้วเราเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ อีสานแท้ๆ
เธอไม่เหมือนเป็นคนเป็นมีไข้เลย
เป็นยังไง
สวัสดีค่ะหน่อยเป้
ทำไมปิดกล้องอีกแล้วอ่ะ
เป้สวัสดีค่ะแล้วยังมีไข้ไหมจ๊ะ
มีไข้ไหมลูก
โอ้ไม่อยากไปโรงเรียนแน่
เราอ้วกไหม
อย่างนี้ต้องไปโรงเรียนนะป๊าเป้
เลย
อุ้ยอุ้ย
เป้เป้งดกินของเย็นของทอดนะจ๊ะโอเคไหมรักพ่อไหม
จ้าจ้า บ๊ายบายลูกลา จุ๊บจุ๊บนะ
เจอคืนนี้วันนี้อากาศดีมากนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาคำชะโนดตอนนี้ฝนปล่อยๆคนไหว้เยอะมาก
นี่มันก็ใกล้วันที่สามสิบใกล้หวยออกไง
นี่คือที่เราที่เราจองไว้คือข้างในเหรอ
ข้างใน
แล้วก็เดี๋ยวต้องทำอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวเขาทำพิธี แล้วมีนางรำรำให้
แล้ว นางรำรำให้เราใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เราไม่ต้องรำด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องรำนะ อย่านะ อย่าอย่า
ข้างในมีอะไรครับ
ข้างในก็จะเป็นเขาเชื่อกันว่าเป็นวังของพญานาคค่ะ
วังของพญานาคก็เปรียบเสมือนบ้านของพญานาคใช่ไหม่
ใช่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช
แล้วเมืองลับเลเมืองลับแล
ลับแล
เมืองลับแลอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าอยู่ในนี้แหละ แล้วก็เขาเลยถึงได้บอกว่าเข้าไปในนี้ต้องนุ่งขาวห่มขาว ยิ่งถือศีลยิ่งดี ห้ามพูดคำหยาบ ห้าม
ห้ามคิดไม่ดี
ห้ามคิดไม่ดี ห้ามลองของ ห้ามถุยถมน้ำลาย ไม่ใส่หมวก ไม่ใส่แว่น ถอดรองเท้า แล้วก็เดินเข้าไปเงียบๆห้ามโยนเหรียญลงไปนะคะ ทุกคนก็มาวางเหรียญตั้งไว้
เขาบอกว่ามีคนเอาเงินเนี่ยถูท่านแล้วก็ถูจนข้างนอกถึงข้างนอกแล้วก็เก็บใบนั้นไว้
อืมอืม อืม อ่าแต่ตอนนี้เรามีเงินเรามีแบงค์ไหม
ไม่มีว่าจะเอาบัตรเครดิตได้ไหมนี่เป็นเงินที่พระอาจารย์เขาให้ไว้บอกว่าเงินนี้จะเป็นเงินเฮงเราก็พกติดในกระเป๋าตังค์อยู่ตลอดเวลา
อ๋อตั้งแต่ที่เชียงใหม่
ตั้งแต่ที่เชียงใหม่
อ่า
อ่าฮะแต่เมื่อกี้เงินไม่โดนแต่ว่านิ้วโดนนิ้วถลอกแล้วตอนนี้ ไม่เคยซื้อขนาดนี้เลย
ไม่เคยซื้อครั้งนี่คือครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
นี่ก็ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เท่านั้นอ่ะ所以我买四九九
พี่บี้พี่บี้ทำไมเมื่อกี้นานจังทำอะไรอยู่
ใครอยากเป็น
ฮะ
ทำอะไรอยู่เมื่อกี้
แต่ว่าถ้าไม่ถูกก็ไม่ถ้าถูกก็
ทำบุญทำบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือว่าโชคดีมาทำกลับมาทำบุญ
มาทำบุญ
แต่ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเราช่วย
ร้อนไหมร้อนร้อนเนาะ
ช่วยเหลือคน
ช่วยเหลือคน
อ๋อไปซื้อพัดมาแวะซื้อพัด
ไปซื้อพาร์ทไปซื้อพาร์ทกันทั้งคู่
แปดเก้าพันอ่ะเฮ้ยเยอะแล้ว
พอร้อน
หมื่นหนึ่งงงปะ กูขอดูหน่อย
หมื่นห้าพัน
มึง
ซื้อที่หลัง
มึงไม่ได้ต่อเขาเลย
ต่อได้
นี่สามพันเก้านี่ไง
ต่อได้
ก็ถูกค่ะ
หมื่นโอ้โหหมื่นหกมั้งเนี่ยไปดีเงอะจัง
มีกี่ชุดมีกี่ชุดกี่เลข
สิบเจ็ดชุด
คือมีเยอะกว่าน้องที่มาขายตอนก่อนขึ้นรถอีก
จริง
หรือว่าเราจะไปขายคืนเขาไหม
มึงเชื่อไหม ถ้ากูไปยืนขายก็ขายออกมา
แล้วเวลาจะขายเรียกเขาพี่เขาเรียกว่าอะไรจะเรียกเขาว่าอะไร
ขายได้นะ
น้องคนสวย
คนสวย
น้องน้องคนสวยจ้า
พี่คนสวยครับช่วยซื้อหน่อยนะครับ
ช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะนี่เหลือสองชุดสุดท้ายแล้วจ้า
ใช่
นี่แค่ถ้าเขาจะขายกูจะขายคืนเขา
มันคุยอะไรอยู่มันพูดถึง
จุ๊บนี้ไหม
จันจีมะเขือเปราะ
นี่จับงี้เรียบร้อยนะหน้าแหกแล้วนะ
ไม่มีทาง
กูไปละเนี่ยทางเปิด
ไม่โดนแล้วกูอย่างเงี้ยกูม้วนกูม้วนอย่างเงี้ย
นะ
ศอกศอกเข้าอย่างเงี้ย
อ่ะสองนี้
เออ
ไม่ไม่โดนกูดันขึ้นแล้วนะ
ได้ขึ้นละ
เนี่ยกูหยิบ ซ่อมเนี่ยจิ้ม
ยังไงศอก
อย่างนี้ดึง
ขาด
ดึงขาดเลย
ไม่ขาดไม่ขาด
คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ไหนบอกจะรีวิวอาหารว่าแต่พูดอะไรสาระอาหารหมดแล้วเนี่ย
เริ่มงงแล้ว
เฮ้ยวันนี้มาลากินร้านมิชลินนะครับชื่อร้านว่า
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นฮะข้าวเปียกเส้นนะฮะถึงแม้จะเป็นของไข่เดียวกันแต่ก็ไม่ใช่
นี่เลยนี่เลย
ร้องไห้ทำไม เป็นไงบ้าง
แล้วขนมปังไม่กินเหรอ
ใช่คะ
ขนมปังนั้นไม่กินเหรอ
หมอไม่ให้กินเยอะ
แหมหมอไม่ให้แดกเยอะปกติมันก็แดกไม่หมดอยู่ดีเฮียสองหน่อนี้เฮียมาร์กไว้เลย
หนึ่งสองนี้นะ
มึงดูสั่งน้ำ สั่งน้ำเยอะมากนี่โอวัลตินมะพร้าว
เชียงใหม่ ไปเชียงใหม่เชียงรายก็เหมือนกันสั่งสองถ้วยกินได้
ไอ้เฮีย
ครึ่ง
ถ้วย
จริง
ถ้วย
ถ้วยหนึ่งกินสามสี่
มึงมึงนั่งฟังไปก่อนกูไปเยี่ยวก่อนมึง
จริง
แล้วก็บอกว่าทำไม
โดนก็ปวดฉี่เหมือนกันไป
แม่ก็บอกว่า
เห็นไหมสุดท้ายกินน้ำเยอะมันก็ปวดฉี่ทั้งคู่เลย
สั่งมาตั้งสองถ้วย
สักมุกดิ
ได้ดิ เกี่ยวกับอะไรอ่ะพูดมา
ตะเกียบอะ
ตะเกียบถึงแม้เราจะไม่เคยห่างกันแต่เมื่อเราเห็นตะเกียบเป็นคู่เราก็กลับคิดถึงตอนที่เราเป็นคู่กัน อ่ะสมุกดิสมุก
มึงมาสักมุกเขาร้องไห้อีกเลย
สมุกเลยผ่านผ่านผ่าน
แก้วนี้ถ้าเป็นคนที่สองมาซื้อชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอะไรครับ
ไมโล
โอทูตินโอทูติน
ได้ได้
เขินเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หมูยอไง
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่มาปิดคลิปนะฮะ
ก็วันนี้ไปทำบุญมาก็รู้สึกแบบ อิ่มบุญ
อิ่มบุญไหมอิ่มบุญไหม
มากๆมาก
ยังไงก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ มีความสุข
ปิดแล้ว
ความสุขความเจริญนะฮะเอ่อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะ สาธุ
คือ
บ๊ายบาย ไป
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย นะ บ๊ายบาย